เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
16:11 น.ครม.อนุมัติต่อประกันรายได้ข้าวและยางพาราปี 2 วงเงิน 6.1 หมื่นล้านบาท ราคาเท่าโครงการเดิม 16:26 น.ครูใหญ่และแอมมี่เดอะบอททอมบลูพบตำรวจปทุมวันปมชุมนุมแยกราชประสงค์ขณะตำรวจอ้างเป็นการจับกุมไม่ใช่การเข้าพบตามหมายเรียก 16:32 น.กกต.พิจารณาข้อสอบถามของพรรคการเมืองปมหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นเตรียมทำหนังสือแจ้งให้ทราบผ่านเว็บไซต์กกต.ต่อไป 16:43 น.ไพบูลย์ขู่ฟ้องคณะกรรมการสมานฉันท์หากเดินหน้าทำตามข้อเรียกร้องผู้ชุมนุมเผยไม่มั่นใจอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกเทียบเชิญชี้แต่ละคนมีธงชัดเจนล่าสุด 16:54 น.พลตำรวจตรียิ่งยศเผยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสียใจปมนายดาบโรงพักหนองปลิงจังหวัดนครสวรรค์ประสบอุบัติเหตุถูกรถจักรยานเฉี่ยวชนขณะปฏิบัติหน้าที่เสียชีวิตแล้ว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup